สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งความสบายใจ กับรายการฮีลใจได้ทุกวัน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะพาหัวใจของคุณเดินทางออกจากความเจ็บปวด ไปสู่อิสรภาพที่แท้จริง คุณเคยไหมครับ ตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งที่กลางอก ราวกับมีก้อนหินที่มองไม่เห็นทับถมอยู่ ทั้งที่เหตุการณ์ที่ทำให้คุณเสียใจมันผ่านไปแล้ว อาจจะผ่านเป็นเดือนหรือผ่านเป็นปี แต่ทำไมภาพความทรงจำเหล่านั้นคำพูดที่ทิ่มแทง หรือการกระทำที่แสนเจ็บปวดจากใครบางคน ยังคงฉายวนเวียนอยู่ในหัวของคุณ ชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เรามักจะถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น หรือฉันไม่สมควรได้รับสิ่งนี้ ความคิดเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความคิดครับ แต่มันคือโซ่ตรวนที่ล่ามหัวใจเราไว้กับอดีต เราแบกความโกรธ แบกความน้อยใจ และแบกความแค้นเอาไว้ โดยหวังลึกๆว่า การที่เราเจ็บปวดจะทำให้เขารู้สึกผิด หรือการที่เราไม่ให้อภัย คือการลงโทษเขาให้สาสม แต่ความจริงที่น่าเศร้าก็คือ คนที่ถูกลงโทษไม่ใช่เขาหรอกครับ แต่เป็นตัวเราเอง วันนี้ผมอยากชวนคุณมาค่อยๆ วางก้อนหินก้อนนั้นลง มาเรียนรู้วิธีที่จะให้อภัย ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อปลดล็อกหัวใจของคุณเอง ให้กลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้ง การเดินทางเพื่อก้าวข้ามความเจ็บปวดนี้อาจจะไม่ง่าย แต่ผมเชื่อว่าปลายทางของมันคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ การโกรธแค้นหรือการผูกใจเจ็บ ในทางธรรมะท่านเปรียบเหมือนการที่เรากำถ่านร้อนๆเอาไว้ในมือ เพื่อเตรียมจะขว้างใส่คนที่ทำให้เราโกรธ แน่นอนครับว่า เป้าหมายของเราคืออยากให้เขาร้อน อยากให้เขาเจ็บ แต่ในความเป็นจริง ก่อนที่ถ่านก้อนนั้นจะหลุดจากมือเราไป หรือไม่ว่ามันจะไปถึงตัวเขาหรือไม่ มือของใครครับที่ไหม้ก่อน มือของใครครับที่ผุพองและเจ็บปวดที่สุด ใช่ครับ มันคือมือของเราเอง มีคำกล่าวที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่า ความอาฆาตพยาบาทก็เหมือนกับการที่เราดื่มยาพิษเข้าไปเอง แล้วหวังว่าให้ศัตรูของเราตาย ลองจินตนาการดูนะครับว่า ในขณะที่เรากำลังนั่งหน้านิ่วคิ้วขมวด กินไม่ได้ นอนไม่หลับ เพราะมัวแต่คิดถึงสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเรา ฝ่ายคู่กรณี เขาอาจจะกำลังนอนหลับสบาย กำลังดูหนังเรื่องโปรด หรือกำลังหัวเราะอย่างมีความสุขอยู่ด้วยซ้ำ เขาอาจจะไม่รับรู้เลยด้วยซ้ำว่าเรากำลังทุกข์ทรมานแค่ไหน หรือต่อให้เขารู้ เขาอาจจะไม่ได้แคร์เลยด้วยซ้ำ การที่เราไม่ยอมให้อภัย การที่เรายึดติดอยู่กับความผิดของเขา มันคือการอนุญาตให้เขาเข้ามาทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่ในความเป็นจริง เขาทำร้ายเราแค่ครั้งเดียว ตอนที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นเป็นความคิดของเราเองครับ ที่หยิบมีดเล่มเดิมมาแทงใจตัวเองซ้ำๆวันละเป็นร้อยเป็นพันครั้ง เราขังตัวเองไว้ในห้องมืดแห่งความโกรธแค้น ในขณะที่เขากำลังเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะอย่างอิสระ ดังนั้นก้าวแรกของการเยียวยาหัวใจ ไม่ใช่การวิ่งไปบอกเขาว่าเราเจ็บแค่ไหน แต่เป็นการยอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้ก่อนครับว่า ความโกรธและความเกลียดชังที่เราแบกไว้นั้น มันกำลังกัดกินใจเราเอง ไม่ใช่ใจของเขา เราต้องเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะยอมดื่มยาพิษแก้วนี้ต่อไป หรือเราจะวางแก้วลง แล้วหันไปหาน้ำทิพย์ที่จะมาชโลมใจเราดี การตระหนักรู้ว่าเราคือผู้ถูกกระทำจากความคิดของตัวเอง นี่แหละครับ คือกุญแจดอกแรกที่จะไขประตูคุกที่เราขังตัวเองออกมา ส่วนที่สอง แยกแยะ การกระทำออกจากความสงบใจ เมื่อเราเริ่มเห็นแล้วว่า การแบกความโกรธไว้คือการทำร้ายตัวเอง หลายคนอาจจะแย้งขึ้นมาในใจว่า แต่สิ่งที่เขาทำมันเลวร้ายมากนะ จะให้ยกโทษให้ง่าย ๆ ได้ยังไง มันไม่ยุติธรรมเลย ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับ และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับคำว่า ให้อภัย การให้อภัยไม่ได้แปลว่า สิ่งที่เขาทำนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ไม่ได้แปลว่า เราต้องกลับไปคบหา หรือกลับไปดีกับเขาเหมือนเดิม และที่สำคัญ มันไม่ได้แปลว่า เรายอมแพ้ หรือเราโง่ที่ยอมให้เขาเอาเปรียบ แต่การให้อภัยในทางธรรม คือการถอนความยึดมั่นถือมั่นออกจากเหตุการณ์นั้นครับ ลองนึกภาพดูนะครับ สมมุติว่าเราเดินไปเหยียบหนาม แน่นอนว่ามันเจ็บปวด เลือดไหล เราต้องล้างแผล ต้องทายา การที่เราโกรธหนาม ตะโกนด่าหนาม หรือนั่งจ้องมองหนามด้วยความเครียดแค้น มันไม่ได้ทำให้แผลเราหายเร็วขึ้นเลย การให้อภัยก็เหมือนกับการที่เราดึงหนามนั้นทิ้งไป แล้วหันมาสนใจที่การรักษาแผลของตัวเองครับ เราต้องแยกให้ออกระหว่างความยุติธรรมทางโลก กับความสงบทางใจ สองสิ่งนี้เป็นคนละเรื่องกัน เขาทำผิด เขาย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น ไม่ช้าก็เร็ว ตามกฎแห่งกรรมที่เราไม่อาจเข้าไปแทรกแซงได้ แต่ความสงบทางใจของเราเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้ เดี๋ยวนี้ ถ้าเรายังผูกใจเจ็บ เรากำลังเอาความสุขทั้งชีวิตที่เหลือของเรา ไปผูกติดไว้กับคนคนหนึ่งในอดีต เรากำลังให้ราคากับคนที่ไม่เห็นค่าเรามากเกินไปหรือเปล่าครับ การที่เรายังโกรธเขา เท่ากับว่าเรายังอนุญาตให้เขามีอิทธิพลเหนือจิตใจเราอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจได้ว่า พอที ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องในอดีตมาทำลายปัจจุบันของฉันอีกแล้ว นั่นคือวินาทีที่เราเริ่มกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง เราไม่ได้ให้อภัยเพราะเขาทำตัวดีขึ้น แต่เราให้อภัยเพราะเราต้องการทวงคืนความสุขของเรากลับมา เราต้องการพื้นที่ในหัวใจคืน เพื่อเอาไว้เก็บเรื่องราวดีๆ แทนที่จะเก็บขยะทางอารมณ์ที่เน่าเสีย ส่วนที่ สาม กลไกของจิตกับการฉายหนังม้วนเดิม ในส่วนนี้ผมอยากชวนคุณมาทำความเข้าใจการทำงานของจิตใจเราสักนิดครับ เพื่อที่เราจะได้รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองได้ดียิ่งขึ้น ในทางธรรมะ สิ่งที่เราเรียกว่าความทุกข์จากการไม่ให้อภัยนั้น ส่วนใหญ่มันเกิดจากสัญญา หรือความจำได้หมายรู้ และสังขาร หรือการปรุงแต่งของจิต ลองสังเกตดูนะครับ เวลาที่เรานึกถึงหน้าคนที่ทำให้เราเจ็บ หรือนึกถึงคำพูดแย่ๆของเขา ร่างกายเราจะมีปฏิกิริยาทันที หัวใจเต้นแรง มือสั่น ร้อนเผาที่ใบหน้า ทั้งที่ตัวเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย นี่คือกลไกของจิตที่ฉลาดแต่ก็น่ากลัวครับ จิตมันไม่รู้หรอกครับว่า นี่คือภาพจำในอดีต หรือคือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้น มันรับรู้แค่อารมณ์ที่เราส่งไป เหมือนเรากำลังดูหนังเศร้าเรื่องเดิมซ้ำๆ ทั้งที่เรารู้ตอนจบอยู่แล้วว่าพระเอกจะตายหรือนางเอกจะถูกทิ้ง แต่เราก็ยังเปิดดูมันทุกวัน แล้วก็ร้องไห้ทุกวัน การไม่ให้อภัยก็คือการที่เราเดินไปกดปุ่มเล่นซ้ำในสมองของเราเอง เราหยิบเอาเหตุการณ์ในอดีตมาฉายซ้ำ ปรุงแต่งเพิ่มสีใส่ไข่เข้าไปด้วย ด้วยความคิดว่า ถ้าตอนนั้นฉันทำแบบนั้น หรือทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ ยิ่งคิดอารมณ์ก็ยิ่งพุ่งพล่าน สิ่งที่น่าสนใจคือ ทุกครั้งที่เราคิดซ้ำ ร่องรอยความจำในสมองของเราจะยิ่งลึกขึ้น เหมือนทางเดินในป่า ที่ถ้ามีคนเดินบ่อยๆ หญ้าก็จะตาย กลายเป็นทางโล่งเตียนทำให้เราเดินไปในเส้นทางแห่งความโกรธได้ง่ายขึ้นโดยอัตโนมัติ แค่ได้ยินชื่อหรือเห็นของที่เกี่ยวข้อง จิตเราก็จะวิ่งไปที่ความโกรธทันที เหมือนรถด่วนที่เบรกไม่อยู่ การจะหยุดวงจรนี้ไม่ใช่การพยายามลบความทรงจำ เราลบอดีตไม่ได้ครับ แต่เราเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่ออดีตได้ วิธีการคือ เราต้องเริ่มรู้ตัวทุกครั้งที่มือกำลังจะเอื้อมไปกดปุ่มเล่นซ้ำ เมื่อภาพหน้าเขาโผล่เข้ามา ให้เราตั้งสติแล้วบอกตัวเองว่า นี่คือแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริง นี่คืออดีต ไม่ใช่ปัจจุบัน เราต้องฝึกที่จะเป็นเพียงผู้ดูหนังเรื่องนั้น โดยไม่กระโดดเข้าไปเล่นเป็นตัวละครในหนัง มองดูความโกรธที่เกิดขึ้น แล้วปล่อยให้มันดับไป เหมือนมองเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ไม่ต้องไปคว้ามันไว้ เมื่อเราหยุดเติมเชื้อไฟด้วยการคิดปรุงแต่ง ไฟแห่งความโกรธนั้นก็จะค่อยๆมอดลง แม้มันอาจจะไม่ดับสนิทในทันที แต่มันจะไม่ร้อนแรงพอที่จะเผาใจเราอีกต่อไป นี่คือก้าวสำคัญของการฝึกใจให้เป็นอิสระจากพันธนาการของอดีตครับ ส่วนที่ สี่ เปลี่ยนสายตาที่มองเขา มองทะลุเปลือกไปให้ถึงแก่น เมื่อเราเริ่มรู้ทันความคิดตัวเองแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อคนที่ทำร้ายเราครับ ข้อนี้อาจจะฟังดูยากและขัดกับความรู้สึกที่สุด แต่เป็นวิธีที่ได้ผลชะงัดในการดับไฟแค้นในใจเราครับ ตามปกติเวลาเราโกรธใคร เรามักจะมองเห็นเขาเป็นปีศาจร้าย เป็นคนนิสัยไม่ดี เป็นคนที่ตั้งใจมาทำลายความสุขเรา แต่ในทางธรรมะอยากให้ลองสวมแว่นตาอันใหม่ มองดูเขาครับ ลองมองให้ลึกลงไปถึงเบื้องหลังการกระทำนั้น เราจะพบความจริงข้อหนึ่งว่า คนที่มีความสุขจริงๆ จะไม่ทำร้ายคนอื่นครับ คนชอบเที่ยวไประรานคนอื่น ชอบพูดจาเสียดแทง หรือคนที่คดโกง ลึกๆแล้ว ข้างในใจของเขาเต็มไปด้วยความร้อนรุ่ม เขาเต็มไปด้วยความขาดแคลน ความอิจฉา หรือความกลัว เขาเหมือนคนที่กำลังถูกไฟไหม้บ้าน แล้ววิ่งพล่านไปชนคนนั้นคนนี้ให้เจ็บตัวด้วย การที่เขาทำไม่ดีกับเรา นั่นเป็นหลักฐานชั้นดีเลยครับ ว่าเขากำลังเป็นทุกข์ และเขาก็ไม่รู้วิธีจัดการกับความทุกข์นั้น เขาจึงระบายออกมาใส่เรา ถ้าเรามองเห็นแบบนี้ เราจะไม่รู้สึกโกรธเขาเท่าเดิม แต่เราจะเริ่มรู้สึกสมเพชหรือสงสารเขาแทน เปรียบเหมือนเวลาเราเดินไปเจอคนบ้าที่สติไม่ดีตะโกนด่าเรา เราคงไม่ไปยืนด่าตอบ หรือเก็บคำพูดคนบ้ามาคิดจริงจังใช่ไหมครับ เพราะเรารู้ว่าเขาป่วย จิตใจเขาไม่ปกติ คนที่ทำร้ายเราก็เช่นกันครับ เขาป่วยทางใจ เขาถูกความโลภ ความโกรธ ความหลง ครอบงำ จนมองไม่เห็นผิดชอบชั่วดี การมองแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเราต้องกลับไปญาติดีกับเขานะครับ แต่เป็นการมองเพื่อถอดถอนความสำคัญของเขาออกจากใจเรา เรามองเห็นเขาเป็นเพียงเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังหลงทางและสร้างกรรมไม่ดีใส่ตัวเอง ยิ่งเขาทำร้ายเรามากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งสะสมความมืดดำไว้ในใจเขามากเท่านั้น ส่วนเราถ้าเรารู้ทัน เราก็แค่ก้าวออกมา ไม่เอาตัวเข้าไปรับของเสียที่เขาโยนมา การเปลี่ยนจากความโกรธเกลียด เป็นความเข้าใจในความเป็นไปของสัตว์โลก จะช่วยให้ใจเราเบาขึ้น ราวกับยกภูเขาออกจากอกเลยล่ะครับ ส่วนที่ ห้า ให้อภัยตัวเองก่อน กอดตัวเองให้แน่นที่สุด ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นการให้อภัยคนอื่น มีด่านสำคัญด่านหนึ่งที่เรามักจะมองข้ามไป นั่นคือการให้อภัยตัวเองครับ หลายครั้งที่เราก้าวข้ามความเจ็บปวดไปไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเราโกรธเขาเพียงอย่างเดียว แต่ลึกๆแล้วเราโกรธตัวเองด้วย เราโกรธที่วันนั้นเราตัดสินใจพลาด เราโกรธที่ทำไมเราถึงดูคนไม่ออก เราเสียใจที่ยอมให้เขาเอาเปรียบ หรือรู้สึกผิดที่เราปกป้องหัวใจตัวเองไม่ได้ เสียงเล็กๆในหัวที่คอยตอกย้ำว่า ฉันมันไม่ดี ฉันมันโง่เอง นี่แหละครับ คือศัตรูตัวจริงที่ร้ายกาจกว่าคนอื่น วันนี้ผมอยากให้คุณลองทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเองครับ ลองหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วจินตนาการว่า มีตัวคุณอีกคนหนึ่ง ตัวคุณที่เป็นเด็กน้อยที่กำลังนั่งร้องไห้ เสียใจ และหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น อยากให้คุณเดินเข้าไปกอดเด็กคนนั้น กอดเขาให้แน่นๆ แล้วบอกเขาโดยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดว่า ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเลย มันไม่ใช่ความผิดของเธอที่ไว้ใจคนผิด มันไม่ใช่ความผิดของเธอที่ต้องการความรัก การที่เราพลาดพลั้ง ถูกทำร้าย หรือถูกหักหลัง มันคือบทเรียนหนึ่งของชีวิตครับ ไม่ใช่ตราประทับว่าเราไร้ค่า เราต้องหัดใจดีกับตัวเองให้มากๆ เหมือนเวลาเพื่อนสนิทเราร้องไห้ เรายังปลอบโยนเขาได้ แล้วทำไมกับหัวใจตัวเอง เราถึงซ้ำเติมมันล่ะครับ การให้อภัยตัวเอง คือการยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีสิทธิ์ผิดพลาดได้ แล้วเราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ การอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้อีกครั้ง โดยไม่ต้องรอคำขอโทษจากใคร คือการประกาศอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อไหร่ที่เรารักและเมตตาตัวเองมากพอ จนความรักนั้นมันล้นออกมา เมื่อนั้นแหละครับ เราถึงจะพร้อมแบ่งปันความให้อภัยนั้นไปให้คนอื่นได้ แต่ถ้าแก้วน้ำในใจเรายังแห้งผาก เราจะเอาน้ำที่ไหนไปดับไฟให้ใครได้ จริงไหมครับ ส่วนที่ หก ตัดวงจรกรรม ด้วยการวางใจให้เป็นกลาง มาถึงส่วนสำคัญของการปลดล็อกครับ นั่นคือเทคนิคการส่งต่อความให้อภัยออกไป หลายคนเข้าใจผิดว่าต้องพยายามบังคับใจให้รักศัตรู ซึ่งในความเป็นจริงสำหรับปุถุชนคนธรรมดาอย่างเรา มันยากมากครับ ที่จะให้ไปรักคนที่ทำร้ายเราปางตาย ในทางปฏิบัติเราไม่ต้องเริ่มจากความรักก็ได้ครับ แต่ให้เริ่มจากความปรารถนาดีแบบกลางๆ หรือที่เรียกว่า อุเบกขา คือการวางใจให้เป็นกลาง ไม่ยินดี ยินร้าย วิธีฝึกง่ายๆที่ผมอยากแนะนำคือการแผ่เมตตาแบบเจาะจง เพื่อตัดเวรตัดกรรมครับ ให้เรานึกถึงหน้าเขา แล้วตั้งจิตอธิษฐานในใจว่า สิ่งที่เธอทำกับฉัน ฉันขออโหสิกรรมให้ ไม่จองเวรจองกรรมต่อกัน ขอให้ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไปตามเส้นทางของตัวเอง เคล็ดลับสำคัญคือ ให้ลองคิดแบบนี้ดูครับว่า ขอให้เขามีความสุขในแบบของเขาเถิด เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะถ้าเขามีความสุขจริงๆ มีปัญญาจริงๆ เขาจะไม่มาเบียดเบียนเราครับ คนที่มีความสุข เขาจะยุ่งอยู่กับเรื่องดีๆ ของตัวเอง จนไม่มีเวลามายุ่งกับเรา ดังนั้นการแช่งให้เขาวิบัติ ฉิบหาย มันคือการผูกเวรให้เขาเจอกับเรื่องร้ายๆ แล้วเขาก็จะกลับมาแว้งกัดเราอีกในรูปแบบต่างๆ ไม่จบสิ้น แต่การอธิษฐานให้เขาไปดี คือการเชิญเขาออกไปจากวงจรชีวิตของเราอย่างถาวรครับ เหมือนเราตัดเชือกที่ผูกเรือสองลำไว้ด้วยกัน ต่างคนต่างลอยไปในมหาสมุทรของตัวเอง ไม่ต้องมาเกี่ยวกระวัดกันอีก การให้อภัยในขั้นนี้ คือการบอกกับจักรวาลว่า เรื่องราวระหว่างฉันกับคนนี้ จบบริบูรณ์แล้วในชาตินี้ ไม่มีการติดค้าง ไม่มีการทวงแค้น และฉันขอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างสงบสุข มันอาจจะทำไม่ได้ในครั้งแรกที่ลองนะครับ ใจมันอาจจะยังต่อต้าน ยังมีความแค้นแทรกเข้ามา ก็ให้รู้ทันแล้วค่อยๆดึงใจกลับมาที่ความสงบ ทำบ่อยๆ วันละนิดละหน่อย แล้ววันหนึ่ง คุณจะตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าชื่อของคนคนนั้นไม่ได้ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงด้วยความโกรธอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นแค่ชื่อของคนแปลกหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยผ่านเข้ามาสอนบทเรียนให้เรา แล้วก็ผ่านไปครับ ส่วนที่ เจ็ด เปลี่ยนแรงแค้นให้เป็นแรงขับเคลื่อนชีวิต เมื่อเราเริ่มวางใจเป็นกลางได้แล้ว เราจะพบว่าเรามีพลังงานเหลือเฟือเลยครับ พลังงานที่เมื่อก่อนเราใช้ไปกับนั่งคิดแค้น นั่งส่องชีวิตเขา หรือนั่งร้องไห้ฟูมฟาย พลังงานเหล่านี้มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันรอให้เราเปลี่ยนทิศทางครับ ในทางจิตวิทยาและทางธรรม เราสามารถเปลี่ยนไฟแห่งโทสะให้กลายเป็นไฟแห่งฉันทะ หรือความพอใจที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้ชีวิตได้ คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ การแก้แค้นที่ดีที่สุด คือการทำให้ชีวิตเราดีขึ้น จนเขาต้องเสียดายที่ทิ้งเราไป หรือเสียใจที่เคยทำไม่ดีกับเรา แทนที่จะเอาเวลาไปวางแผนเอาคืน ให้เอาเวลานั้นกลับมาดูแลตัวเองครับ กลับมาออกกำลังกาย ให้รูปร่างดี สุขภาพแข็งแรง กลับมาตั้งใจทำงาน หาเงิน หรือกลับมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เราเคยทิ้งความฝันนั้นไป ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าเราเป็นต้นไม้ที่เคยถูกเทน้ำร้อนราดใส่จนเกือบตาย วันนี้เราฟื้นตัวแล้ว และเราจะใช้ปุ๋ยจากซากใบไม้เน่าๆในอดีต หรือก็คือประสบการณ์เลวร้ายเหล่านั้น มาเป็นสารอาหารเร่งให้เราเติบโต งอกงาม ออกดอกออกผลให้สวยงามกว่าเดิม การที่เรากลับมาสดใส ประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ด้วยตัวเอง นั่นแหละครับ คือการตบหน้าคนที่ดูถูกเราได้เจ็บแสบที่สุด โดยที่เราไม่ต้องยกมือไหว้พระขอพรสาปแช่งใครเลย ให้บอกกับตัวเองเสมอว่า ฉันจะมีค่ามากเกินกว่าที่จะเอาตัวไปแลกกับความเจ็บปวดในอดีต ฉันจะใช้ทุกลมหายใจที่เหลือเพื่อสร้างเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวฉันเอง เมื่อเรามุ่งมั่นโฟกัสที่เป้าหมายชีวิตของตัวเอง สายตาเราจะจับจ้องไปที่เส้นชัยข้างหน้า จนเรามองไม่เห็นและไม่สนใจก้อนหินก้อนกรวดข้างทางที่เคยทำให้เราสะดุดอีกต่อไป นี่คือการใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสในการยกระดับจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้นครับ ส่วนที่ แปด มองเห็นของขวัญในห่อกระดาษสีดำ ในทุกเรื่องร้ายๆ มักจะมีเรื่องดีๆ ซ่อนอยู่เสมอครับ เพียงแต่มันอาจจะห่อมาในกระดาษสีดำที่ดูน่าเกลียดน่ากลัว จนเราไม่อยากจะแกะดู แต่ถ้าเราใจเย็นพอแล้วค่อยๆ แกะมันออกมา เราอาจจะเจอของขวัญล้ำค่าที่ชื่อว่าปัญญาซ่อนอยู่ข้างใน ลองมองย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาด้วยสายตาที่เป็นกลางดูสิครับ เรื่องราวความเจ็บปวดครั้งนี้สอนอะไรเราบ้าง บางทีมันอาจจะสอนให้เรารู้จักรักตัวเองมากขึ้น สอนให้เราเข้มแข็งขึ้น สอนให้เรารู้ว่า ใครคือมิตรแท้ที่คอยอยู่เคียงข้างเราในวันที่เราล้ม หรือสอนให้เราเข้าใจสัจธรรมของโลกว่า ไม่มีอะไรแน่นอน และไม่มีใครเป็นเจ้าของใครได้อย่างแท้จริง ถ้าไม่มีเหตุการณ์วันนั้น เราอาจจะยังเป็นคนที่อ่อนต่อโลก เราอาจจะยังยึดติดกับความสุขจอมปลอม หรือเราอาจจะมานั่งฟังเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยขัดเกลาจิตใจกันอยู่ในตอนนี้ก็ได้ครับ เหล็กกล้าที่แข็งแกร่งล้วนต้องผ่านการถูกทุบตี และผ่านความร้อนของไฟมาแล้วทั้งนั้น ใจคนเราก็เหมือนกันครับ ความทุกข์คือเครื่องมือที่ธรรมชาติใช้เจียระไนเราให้งามและมีคุณค่า ผมอยากชวนให้คุณลองเปลี่ยนคำพูดในใจ จากคำว่าทำไมต้องเป็นฉัน มาเป็นขอบคุณนะ ที่เข้ามาสอนบทเรียนนี้ให้ฉัน การขอบคุณในที่นี้ไม่ได้หมายถึงขอบคุณคนใจร้ายคนนั้น แต่เป็นการขอบคุณประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโต ขอบคุณตัวเองที่อึดและทนผ่านมาได้จนถึงวันนี้ เมื่อเรามองเห็นประโยชน์จากความทุกข์ ความทุกข์นั้นจะเล็กลง และกลายเป็นเพียงบันไดขั้นหนึ่งที่เราเหยียบขึ้นมา เพื่อมองเห็นวิวที่สวยงามกว่าเดิมครับ ส่วนที่ เก้า ฟ้าหลังฝนและหัวใจที่เบาสบาย เดินทางมาถึงตรงนี้ คุณเริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในใจบ้างไหมครับ เหมือนเมฆหมอกหนาทึบที่เคยปกคลุมท้องฟ้า เริ่มมีแสงแดดรำไรส่องผ่านมาได้บ้างแล้ว ความรู้สึกของให้อภัยได้จริงๆ มันไม่ใช่ความรู้สึกตื่นเต้น ดีใจ แต่มันคือความรู้สึกเบาครับ มันเหมือนวันที่เราแบกเป้ใบใหญ่ เดินขึ้นเขามาทั้งวัน เหนื่อยจนสายตัวแทบขาด แล้วพอถึงจุดพัก เราตัดสินใจปลดเป้นั้นลงจากบ่า วินาทีที่ไหล่เราไร้น้ำหนัก วินาทีที่เรายืดตัวได้ตรง และสูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอด นั่นแหละครับ คือรสชาติของอิสรภาพจากการให้อภัย เราจะมองเห็นคนคนนั้นเป็นเพียงตัวละครประกอบฉากในชีวิตที่เดินผ่านไปแล้ว เราเห็นเขาแต่เราไม่รู้สึกเจ็บ เราได้ยินชื่อเขาแต่ใจเราไม่กระเพื่อม เราสามารถยิ้มให้กับอดีตได้ ไม่ใช่เพราะมันสวยงาม แต่เพราะเรารู้ว่ามันทำร้ายเราไม่ได้อีกแล้ว เราได้กุญแจดอกสำคัญที่จะไขกรงขังออกมาแล้ว และกุญแจดอกนั้นก็อยู่ในมือเรามาตลอด นั่นคือใจที่ยอมปล่อยวาง เมื่อใจเราเบา พื้นที่ในใจก็จะว่างครับ และพื้นที่ว่างนี้แหละ ที่พร้อมจะเปิดรับความสุขใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆ และโอกาสดีๆ ที่กำลังรอเราอยู่ เราไม่ได้ลืมอดีต แต่เราแค่วางมันไว้ในที่ที่ควรอยู่ คือในพิพิธภัณฑ์แห่งความทรงจำ เราจะเดินเข้าไปดูเมื่อไหร่ก็ได้ เพื่อเตือนใจ แต่เราจะไม่นอนเฝ้ามันอีกต่อไป ตอนนี้ท้องฟ้าในใจของคุณกำลังเริ่มเปิดกว้าง พร้อมแล้วครับ ที่คุณจะก้าวเดินต่อไปในวันใหม่ ด้วยหัวใจดวงเดิม แต่แข็งแกร่งและงดงามยิ่งกว่าเดิม ส่วนที่ สิบ บทสรุปแห่งอิสรภาพและการเริ่มต้นใหม่ เอาละครับคุณผู้ฟัง เดินทางมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่ากุญแจที่ชื่อว่าการให้อภัยนั้นอยู่ในมือของคุณเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่คุณตัดสินใจที่จะไขมันออกเพื่อปลดล็อกตัวเองสู่อิสรภาพเท่านั้น ผมอยากจะย้ำเตือนกันอีกครั้งก่อนจากกันในวันนี้ครับว่า การให้อภัยไม่ใช่เรื่องของคนอ่อนแอ และไม่ใช่เรื่องที่ทำสำเร็จได้ภายในวันเดียว บางวันตื่นมาใจเราอาจจะเบา แต่บางวันภาพเก่าๆอาจจะแวบกลับมาทำให้ใจขุ่นมัวบ้าง นั่นเป็นเรื่องปกติธรรมดาของจิตใจครับ อย่าเพิ่งท้อแท้หรือโทษตัวเอง ขอเพียงแค่ให้เรารู้ทัน แล้วค่อยๆ ปัดฝุ่นตะกอนเหล่านั้นออกไป เหมือนที่เรากวาดบ้านทุกวัน ใจเราก็จะค่อยๆ สะอาดขึ้น สว่างขึ้น ชีวิตของเราหลังจากนี้คือชีวิตที่เลือกได้ครับ เราเลือกได้ว่าจะตื่นมาพร้อมกับความแค้น หรือตื่นมาพร้อมกับความสงบ เราเลือกได้ว่าจะแบกอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือจะสร้างปัจจุบันที่งดงาม จำไว้นะครับว่า คนที่ทำร้ายคุณ เขาอาจจะขโมยความสุขของคุณไปได้ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่เขาไม่มีสิทธิ์ขโมยความสุขไปจากคุณตลอดทั้งชีวิต เว้นเสียแต่ว่าคุณจะยื่นมันให้เขาเอง จงกลับมารักตัวเองให้มากพอ มากพอที่จะไม่ยอมให้ใคร หรือเรื่องราวใดในอดีตมาทำร้ายคุณได้อีก ให้ถือว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น เป็นบททดสอบที่เข้ามาขัดเกลาให้คุณกลายเป็นเพชรที่แข็งแกร่ง และเมื่อคุณก้าวข้ามมันไปได้ คุณจะพบกับเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง ที่ยิ้มได้กว้างกว่าเดิม หัวเราะได้เสียงดังกว่าเดิม และมีความสุขได้ง่ายกว่าเดิม ขอให้วินาทีนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ทิ้งกระเป๋าเดินทางที่หนักอึ้งใบนั้นไว้ข้างหลัง แล้วเดินตัวปลิวไปรับสายลมแห่งความสุขที่กำลังพัดมาหาคุณนะครับ คุณทำได้และคุณสมควรได้รับความสุขนั้นอย่างแท้จริง และนี่คือทั้งหมดของรายการฮีลใจได้ทุกวัน หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ธรรมะได้นำทางหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยฮีลใจของเราได้ทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา หกโมงเช้า และเวลา หกโมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ